สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านเตางอยหลังคาเหล็กนะครับ พี่น้องนะก็พาลุงนี่นะมาเลือกนะครับ สังกะสีนะครับ มุงหลังคานะ เอฟ ซี นี่ฮะโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะอันนี้เท่าไหร่นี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 ่
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่สามสิบในสามสิบไม่
ยี่สิบสามมิล
ไม่สามสิบที่เรา
สาม ตัวนี้สาม
เราเลือกนะ ตัวนี้เหรอมะ
สาม
หรือว่าตัวนี้นี่สามสิบจิงโจ้วะ
สงสัยมีได้บินแล้วเขาเขียนว่ายังไงตอนนี้ผมก็มาถึงร้านแล้วเนาะ
หรือว่าอันนี้บอก
สงสัยตัวนี้เออนาโนใช่ป่ะนี่นี่นี่ตัวนี้แหละนาโนนี่
อืม อ่านี่แหละ
สามสิบ
อ่าเจ๊เจ๊อันนี้เหรอนาโนน่ะ
นี่ครับพี่ซี
โอ้โห
ทำไมมันเป็นยา
โอ้เป็นเป็นสังกะสีแบบพิเศษเนาะรุ่นนี้เนาะเคลือบนาโนนะฮะ เอฟซี
อืม เขียนไว้อยู่เนาะ
ครับผมอืม
เอ๊ะ
รีดออกมาสวยงามเลย
เนาะ
ใช่ค่ะ
มันมันมันน่าจะสวยนะ
จะเป็นจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าเขาเคลือบนาโนมาอีกที
ครับผม
ค่ะ สวยค่ะ
โอ้หนาหนาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
หนาด้วย นี่ตรงนี้ก็เอาแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านอ่าสามสิบมิลนะฮะ
สามสิบมิลนาโน
เคลือบนาโน
ใช่
แจ๋วเป็นไงไหนตรงนี้
โอ้
แบบนี้ฝน
สุดยอดเลย
ฮะ
สุดยอดแล้ว
<laughs> สุดยอดหนาด้วยนี่
ใช่
นี่ก็ราคานะฮะ เอฟ ซี
ก็ไม่ถือว่าแพงอยู่เนาะ
ห้าพัน
ห้าพันถ้วน
ขนาดแปดแผ่นนะนี่
ใช่
มันยาวนะยาวหกเมตรเนาะ
ใช่
อืมก็ต่อได้นะ เอฟ ซี นะต่อลดลงมาสามสามสิบหกบาทเนาะก็ต่อลงมาเหลือห้าพันถ้วนนะฮะ
ใช่
ก็แบบนี้นะฮะ เอฟ ซี เคลือบนาโน
คือนุ่มเนาะ
เป็นไง
มันนุ่มเนาะว่านะนุ่มนะนี่ตัวนี้มันนุ่มแต่มันไม่แข็งนี่นี่มาจับดูตรงนี้นี่นี่นี่นุ่มนะ
อืม
มันแข็งอยู่จับอย่างนี้เนี่ยเห็น
โอ้แข็งดีนะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นสีนี้เนาะ
สงสัย สงสัยสังกะสีตัวนี้มันมาใหม่เนาะ
ใช่มาใหม่
เพราะว่า
เคลือบนาโน
ใช่เพราะว่าอีกอย่างไม่มีไม่มีเคลือบนาโน
อืม ไปเราก็มาสั่งเรียบร้อยนะฮะ เอฟ ซี พรุ่งนี้นะฮะตอนแรกว่าจะได้วันนี้เนาะพอดีคิวเยอะนะฮะพรุ่งนี้เช้าก็ไม่เป็นไรนะให้พ่อตากับแม่ยายอยู่นะครับอ่าโอ้เหล็กก็สวย
โอ้ สี่สอง
นะครับ เอาอะไรอีกไหมตรงนี้
สกรูสกีล่ะ
สกรูเอาแล้วสองร้อยตัวนี่ไง
พอไหม
พอ
ยิงข้างล่ะ
สกรูเห็ดเรามีอยู่
ด้านล่าง
มี
นี่เหรอ
กลับกันนะครับ
ครับก็เด้อครับเด้อ
ครับผมนี่อ่ะเฮ้ยว่าจะได้มุงวันนี้นะ เอฟ ซี ไม่ได้มุงเลยนะครับเป็นวันพรุ่งนี้นะครับนี่เพิ่นว่าลูกค้าประจำนะครับ เอฟ ซี เพิ่นลดให้สามสิบหกบาท <laughs> นะครับถ้าว่าช่างพงนี่เขารู้นะฮะ เอฟ ซี
ใช่
แหมเพราะว่ามามาสั่งตลอดนะครับพี่น้อง
สั่งประจำ
มาสั่งประจำที่เตางอยหลังคาเหล็กนะครับผม
มา ป้าให้แม่เปาก็มาสั่งตรงนี้ใช่ปะ
เป็นไงตรงนี้
ดีใจครับ เอฟ ซี ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ
เอฟ ซี มอบให้หนึ่งหมื่นบาทเราใช้ไปห้าพันแล้วเหลือห้าพัน
ใช่
เราก็เหลือเหล็กเนาะค่าเหล็กแล้วก็อะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ ค่าเหล็ก
อืม
เอาไป
ไม่งั้นก็ค่าเหล็กเดี๋ยวค่อยให้ผมก็ได้อ่าทำแบบว่าเราทำชั้นวางแบบนี้นะ
ใช่
อ่าค่าเหล็กเดี๋ยวเงินเดือน YouTube ลุงนี้ออกก่อนค่อยให้ก็ได้นะครับแล้วก็ลุงนี้สามารถเอาเงินนี่ไม่ได้เนาะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ไม่ได้นะ
อืม
เอฟ ซีต้องต้องทำครัว
ใช่อย่างอื่นไม่ได้เราต้องต้องทำ
<laughs>
ห้องครัว
อืมเราก็
เอาอย่างนี้ก็ง่ายก็แล้วกัน
เดิน เดินทางกลับ
ทำสิจ่ายค่าเหล็กก่อนเนาะ
ใช่ฮะ
จ่ายค่าเหล็กก่อนดีกว่ามัน
อ้าว
มันมัน
มันเป็นอะไร
มัน เอาแล้วเราก็ค่อยหาเก็บไม่ไว้ใช้เอาแล้วไปใช้ไม่ได้เงินตัวนี้
เจ้าเนี่ยต้องต้องทำชั้นวาง
นั่นแหละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำชั้นวางให้ชั้นวางพวกเอ่อเครื่องปรุงน่ะ
ใช่โต๊ะวางของ
ใช่
ครับสิเรามาจากนู่นเราค่อยทำก็ได้เรามาจากมอบ
เพราะว่าพรุ่งนี้นี่เราเราไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าเรา
เดินทาง
ต้องไป
ต้องเดินทางไกลด้วย
เดินทาง ใช่
ครับ เอฟ ซี สั่งสังกะสีเสร็จแล้วก็เดินทางกลับเนาะ
อืม
นะครับ ว่าจะได้สังกะสีกลับวันนี้นะครับไปส่งวันนี้แต่ไม่
ถ้าไม่ซื้อลงมาซื้อน้ำมันนี่เราโทรกิ้งกังก็ได้อยู่ที่บ้าน
ใช่
อ่า อันนี้มัน แล้วลงมาซื้อน้ำมัน
ใช่
เพราะว่าต้องเอาน้ำมันไปเติมรถไถนะครับพี่น้อง อืม ก็ดีใจนะลุงนี่จะได้
ห้องครัว
ห้องครัวเนาะเออแล้วเอาสังกะสีที่แอมข้างล่ะ
อันเก่าก็ได้
เอาอันเก่าก็ได้
เอาเอามันเก่าป่ะมันมันจะสวยไหม
ใช่ แล้วมีตังค์เราก็เราค่อยรื้อใหม่ก็ได้
เทพื้นไหม
ฮะ
เทพื้นไหม
เดี๋ยว ใจเย็นก่อนถ้าเรามุงก่อน
มุงเสร็จก่อนบ่
แล้วเราค่อย เราก็เราค่อยคิดแผนใหม่
อืม
แอมแอมด้านล่างนะเราค่อย คิดทีหลัง
เทเทพื้นก็ดีนะ
ใช่
อืมเครื่องโม่เราก็มีอยู่ แล้ว เอฟ ซีคิดว่าไงครับ
ทีมี คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอฟซี
เหลืออีกเหลืออีกห้าพันนะฮะ เอฟ ซี
ใช่
เอาไปอะไรเนาะ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ไปซื้อเตาแก๊สดีกว่า
เออไปซื้อเตาแก๊ส
ใช่
มันมันก็ไม่พอดี
ไม่พอแต่
เออเตาแก๊สมันห้าพันห้าเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ
เนาะ
เตาแก๊สเอาที่บ้านผมก็ได้ ไปเติมเอาแก๊สผมสามถังเนอะ หัวก็มีอยู่ หัวแก๊สนะ
ใช่ แล้ว วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เราก็ไปมอบของแล้วก็กลับมาแล้วก็คิดว่า
ใช่ดูดูน้ำมันด้วยด้วยมันคว่ำไหม
ว่าจะทำ ไม่ได้ครับ ไปเลย ครับ
ไปก็ตอนแรกว่าจะได้มุงวันนี้ไม่เป็นไร กลับไปก็ไถนาต่อ
กันนะ
เนาะ
เดินนาต่อ
เออ
โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ